โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อยู่กันหนูลูก
ส่วนผมตัวพ่อครับผมพ่อลูก
เล่นเก
ครับ
ม
นี่มีเสียงอุ้ยแย้วด้วย อ้าวนะครับผมนะ Welcome to my family นะครับ อยู่กับเราเป็นครอบครัวเดียวกัน
เป็นครอบครัวเดียวกันนะจ๊ะ อย่าลืมกดติดตามนะจ๊ะ
โอเค ครับผมเดี๋ยวฝากไว้สักนิดนึงแล้วกันนะครับผมนะยังไงฝากกด ติดตามนะครับผมแล้วก็กดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้เราด้วยนะครับผมช่วงนี้ดูอีตาคนนี้ส่ายตูดไปด้วยจะได้เพลินๆเนาะ
จ้ะ เป็นไปสู่
นะครับผมแล้วก็ยังไงจะกราบขอบพระคุณอย่างสูงนะครับ ช่วยคอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อติชม
เข้า
นะครับผมนะ ไลเฮงทำอะไร ไลเฮงทำอะไร โอเคครับเดี๋ยวติดเหลืองไม่ได้คลิปติดเหลืองนะครับ ติดสายเหลืองนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันความเดิมตอนที่แล้วนะครับ ลีโอกับวินเซนต์ก็ได้
First time I've seen someone smiling.
ออกมา จากห้องขังแล้วนะครับ
Yeah, it's because I'll be a free man this week.
เซลล์ นะครับผม
That's great.
ห้องขังนะครับ CELL นะครับ
It is.
เซลกง
ก็คือกรงขังได้เหมือนกันครับ
กงแอนห้อง
ส่วนนักโทษก็ prison นะครับ
แสดงว่าได้
PRISON เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ท้ายคลิปนะครับ กับคำอธิบายใต้ล่าง
แสดงว่าถ้าเอา
พอดูทบทวนคำศัพท์แล้วอย่า
โอเค
ลืม
This looks like a sweet gig.
ฝากคอมเมนต์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณนะครับ
แสดงว่าถ้าเอาคำว่าเซลมารวมกับคำว่า room นี่ได้ไปต่างประเทศแล้ว
เพราะว่า
ฮ่องกง
Hey, get your own cart. Fine.
โอเค ต
Sorry.
อนนี้เกสเขาเขียนไว้นะครับ ที่มุมจอผมนะ ผมเป็นวินเซนต์นะไอ้ผมเป็นลีโอนะ จอขวา gain นะครับ access to back room ฮะผม ก็
Hey man, I could use one of them carts back there.
gain แปลว่าได้รับนะ access ก็แปลว่า
Sure.
เข้าไปก็ คงจะได้รับการเข้าไปที่
Principal and $4, $6.
back room น่าจะเป็นแบบ ห้องข้างหลังมั้ง ฮะประมาณ
No, there's no pencil here, sorry.
นั้นนะ โอเค วิธีเดียวไปเลย
You look like you're smoking good,
เดี๋ยวอันนี้ผม ต้องทำยังไงบ้างเนี่ย
Well, I guess I probably
มันบอกว่าให้ปอเอารถตรงนั้น
You know, I got a good bag right here. I think it's got
ไปอยู่ cart อ่ะ
cart.
เมื่อกี้เจอคำว่า cart นะครับ CART cart แปลว่ารถเข็นนะครับ
I just do that.
นะฮะ
Here we go.
อย่าลืมนะครับ เดี๋ยวขึ้นคลิป เดี๋ยวขึ้นคำศัพท์ไว้ให้ดูท้ายคลิปนะครับ หรือไม่ก็อาจจะขึ้นไว้ตรงนี้เลยก็ได้ใกล้ๆอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็
All right.
เดี๋ยวจะทิ้งไว้ที่ คำอธิบายใต้ข้างล่างด้วย
Don't get up.
นะครับ
Remember, stay hidden.
ยังไงคำอธิบายก็อยู่
No sudden moves.
ข้างๆปุ่มติดตามอยู่แล้วเนาะยังไง
Stop talking.
ฝาก
They're gonna get suspicious.
ขอความกรุณาเอื้อมมือไปสักนิดนึงกุ้งกิ้ง
Yeah.
ติดตามไว้ โอเคนะครับตอนนี้ลูกชายอยู่ข้างในละ ก็ต้อง เข็น
เตี่ยต้องไปหาผ้ามากองบนตัวเฮงเตี่ย
อ๋อฮะ เดี๋ยวดู โอเคเขาชี้มางี้อ๋อโอเค เก็ต อ่ะ เอ๊ะ เราต้องเอารถคันนั้นออกก่อนป่ะแล้วเอาคันนี้เข้าป่ะ
ไม่เกี่ยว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  นั่นมันเสื้อผ้าเพื่อนเราอย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปยุ่งกับมันอย่าไปยุ่งกับมัน
แต่เขาชี้ให้ไปอันนั้นนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่มันแค่ชี้เฉยๆลองไปดู
Stay down.
เฮ้ย หมอบลงฮะวินเซนต์
เร็วเตี่ย
เดี๋ยวแป๊บนึงครับแป๊บ
มานี่ครับคิวจอยแล้วครับ
นึงเราอาจจะต้องเอาอันนี้ออกก่อนแล้วเอาอันนั้นเข้ามาใส่เปล่า
มันจะได้ด่าเราครับ
Hey, get your own cart. Yeah, all right.
รถเข็นแกมันคันนั้นโอเค
ข้างหลังนั่นนะ
โอเคตรงนี้ป่ะ
มันจะมีที่พับผ้าอยู่ไม่เกี่ยวกับตรงนี้ครับ ที่พับผ้าข้างหลังนั่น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 
พับผา
ตรงนั้นน่ะเอาขาวๆนั่นน่ะเตี่ย
นี่ไงนี่ไงนี่ไง นี่ไงจุด
สี่เหลี่ยม เอาเดินมาเลยครับเดินไปใกล้ๆสี่เหลี่ยม
สี่เหลี่ยมนะครับ
กดวางของเลเฮงก่อนครับวางของเลเฮงก่อน แล้วเดินเข้าไปสี่เหลี่ยมครับ ไปกด ไม่มีผ้า
ดูเครื่องดูเครื่อง ฮะเดี๋ยวแป๊บนับ
ให้เราไปเอาผ้า
ยังเงงอยู่ อ้าวอ๋อจออะไรเฮงอ่ะที่ชี้นะ เดี๋ยวลองไปดูเจ้าหน้าที่เลยดีกว่า นะฮะเพราะว่า อือฮึ ไหนเราต้องไปตรงไหนยังไม่รู้เลยครับ
ตรงนี้แหละครับ
นั่นไงตรงที่มีคนอ๋อโอเคตรงนี้ อ่าฮะถ้าไปนี่เขารู้แน่ หรือเปล่า
โดนแน่โดนตรวจ
อ่าฮะ แล้วไหนละผ้า
เปิดมา
Hey, what the fuck, man?
จะเอ
What are you doing? Come here, get these guys.
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ยแกทำอะไรกันเนี่ยเฮ้ยฉันไม่รู้นี่ว่าประมาณนั้นเนี่ย
Put them in the hole.
<coughs> ก็บอกแล้วงั้นเตี่ยเข้ามาอยู่ในรถแล้วเดี๋ยวเราเองไอ้นี่เองเตี่ย ไม่รู้เรื่องอย่างเงี้ย
ไอโยแม่
เข้าไปอยู่ในรถเลย
ดาวค่ะ
All right, let's cover you with sheets. Damn, it smells like shit in here. Shh, keep your voice down. Shut up. It smells really bad, man. Really bad. Just suck it up.
โอ้ยกลิ่นมันแย่มากเลยในเนี้ย
Smell the smell, man. Shut up.
หุบปาก ไม่หุบปากยังไงอะเดี๋ยวคนรู้
We need more sheets.
พวกเราต้องการมากกว่านี้อีก
เอา no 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 ไม่ใช่สี่เหลี่ยม
ก็เอาออกมาห่างไม่ได้เหรอ
ได้แล้วได้
แล้วเดี๋ยวเราก็ต้องไปหยิบอีกผืนนึงอีกอย่างเงี้ยมันก็ติดตรงนั้นอย่างเงี้ย เดี๋ยวลงมาช่วยหยิบซะเลย
Hurry, put in more sheets.
เร็วหน่อยอ่าฮะ เร็วหน่อยลิโอหายใจไม่ออก
Okay, we're all set.
โอเคครับอ้าวเดี๋ยวเตี่ยกด
Cover yourself.
กดสี่เหลี่ยมจะหาย
hen HIDE ครับ hen แปลว่าซ่อนนะครับ
หายเปล่าเตี่ย
hide hen นะครับ
ซ่อนไปเตี่ยซ่อนไปซ่อนไป
hen ที่แรกเตี่ยก็อ่าน hide ครับแต่เขาออกเสียง hen hidden hidden
Exit ก็ออกครับ
hidden นะ hen
Okay, see what we have here.
ประมาณ
All right, looks good.
เอาละพร้อม แล้วไป
Get out of the way.
ไหนเอามาตรงนี้สิฮะ
อ่า
Okay, time to get rid of that cart now.
ซ่อนนานจ้ะจ้าเอ๋เปิดผ้ามาดูที
What are you doing? Get the hell back to work.
ที่แกมาทำ อะไรกันเนี่ยฮะ มันกลับไปข้างหลังเลย อ้าว
Whoa, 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 whoa. What are you doing, inmate? Get away from there.
มาทำ อะไรอย่างนี้เนี่ยฮะประมาณนั้น
Go on.
เขาให้สามเหลี่ยมเพื่อให้คุยครับ
What are you doing? Get the hell back to work.
มาทำ อะไรอ่ะ เอาไว้กลับไปทำงานไง บอกว่าเครื่องซักผ้ามันเสียซ้ายสุดไปเลย เครื่องซักผ้ามันเสีย
There's a problem with the washing machine over there.
ฮะ
Oh, yeah? What's the problem?
เห็นไหมมันมีปัญหา
It's broken.
น่ะ
I don't know.
ระวังคนมันเห็นเตี่ยระวังคนโอ้ยมันสงสัยแล้ว
Doesn't look broken. Hey, you're not allowed in here!
จบแล้ว
อือฮึ
โอ้ทำอะไรไม่ดูคิดถึงความเป็นจริงเลยดีเตีย
เดี๋ยวสิเอาใจเย็นๆสิครับกำลังพากไปด้วยเนี่ย กำลังอ่านอยู่เนี่ย steal sheet อ๋อโอเคให้ไป
What are you doing?
ขโมย
Get the hell back to
แอบ
ผ้า
work.
แอบแอบแอบ
ปุ่มอะไรทำ อะไรเนี่ย
There's a problem with the washing machine over there.
เอ้ยมันต้อง ไม่ใช่ตรงนี้มันต้องไม่ใช่ทางนี้
Oh, yeah? What's the problem?
ฮะ
It's broken. I don't know.
เตี่ยก็เป็นคนบอกอะไรเองอ่ะให้ ตอบมันนั้นถูกป่ะเตี่ยก็ดูอยู่
Doesn't look broken.
อ่ะ
Stop lying.
ใช่ไหมให้ อะไรหลายตำแหน่งอ่ะ
Get back to work.
โอเคนี่มันต้องประมาณนี้
I might be able to climb this with Vincent's help.
ฉันคิดว่าฉันปีนตรงนี้น่าจะเป็นไปได้
I might be able to climb this with Vincent's help.
ให้วินเซนต์ช่วย ไหนทำไมมันยังไม่ได้
I might be able to climb this with Vincent's help.
แป๊บหนึ่ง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 เดี๋ยวให้เตี่ยไปขโมยผ้าก่อน อีตาคนนั้นไม่อยู่ละ
โอ้ยเตียมันมาแล้วเตียเตีย
เฮ้ยเวรกรรมเวรกรรมเวรกรรมใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น อ๋อ
Shit, we need to get rid of that rug somewhere.
อุ้ยเห็นหน้าเตีย
เราต้องกำจัดอีตานี้ เราคุยไม่ได้เหรอ
มาให้เตี่ยสตีลอะไรอ่ะ
ขโมยผ้า
เข้าไปขโมยผ้าสิครับ
อ่า
Shit, I need to get rid of that rust.
<laughs> อยากจะดู จะเอ๋ดูสนุก นะฮะ
<coughs> เพลงรอเตี่ยอยู่ถ้า
เดี๋ยวอ๋อโอเคเดี๋ยวไม่ได้โอเคเดี๋ยวเราอีตาคนนี้หันไปนู้นอีกครั้งหนึ่ง อะไรก็แกล้งทำงานไปก่อนนะครับ ยกเข้า นานใส่ไปแล้ว
ทำให้เครื่องมันพัง
ฮะ ไปแจ้งอีตาคนนั้นอีกทีแต่เต้จะรีบไป โอ้แล้วอีตาคนนั้นเขายืนอยู่ตรงนั้นแล้วเราจะทำอย่างไร ฮะ โอเคเต็มตัว go กดอะไรวิ่งอ่ะอ๋อ คนนั้นเขาก็ยืนอยู่ดีอ่ะเห็นปะ
Not allowed in here.
เห็นปะคนนั้นเขาก็ยืนอยู่ตรงนั้นอยู่ดีอ่ะ
เตียสีก็ต้องรอจังหวะไอ้นี่เดินไปทางนั้นและเตียสีก็ค่อยเสียบ
อีตัวนั้นมันเดินเหรอไม่เห็นมันเดินเลยนะ
มันเดินอยู่นะแต่เอ๊ะตัวไหน
ตัวนู้น มันมีอีกตัวหนึ่งนะ
ตัวเนี้ยนะ
ไม่ใช่
มันมีตัวนี้กับอีกตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอสองตัว
ใช่เลยเฮงต้องมาคุยกับกาดตัวนี้ครับตัวตรงเปิดประตูแน่เดี๋ยวว่า
ตัวเปิดประตูตัวไหน ตัวเนี้ยนะ
อ่าฮะ
ไอ้คนที่ยืนหน้าโง่อยู่เนี่ย
คนนั่งอ่ะ
คนนั่งเฮงคุยไปแล้วตรงไหน
เขาให้ได้นะ
แป๊บนึงเดี๋ยวเฮงไอ้นี่ก่อนเปิดทำให้เครื่องมันพังก่อน
นั่นน่ะ
Broken again?
นั่นน่ะเสียอีกแล้วอ่าฮะ อ่าฮะ มา
เร็ว
มา
เร็วสิ
อ่าฮะ อ๋อไปผ้าไปเข้ามาเข็นรถเข้ามาเข็นรถ อ่าฮะ อ่าฮะ
เข้าไป
อ่าฮะ เอาผ้าไปไหน
เอาผ้าไป
มันต้องแถวแถวเนี้ยแน่เพราะ
There's the van.
มันชี้มาตรงเนี้ย
The machines
อ๋อต้องการอีกอ่ะ เดี๋ยวขออ่านอีกครั้งครับ ใช่เหรอโยวางนี่เลยเหรอ
โอเค
แล้วเมื่อกี้เขาบอกเราจะให้วินเซนต์ช่วยอ่ะ
Let me see.
แล้วเขาจะเหยียบผ้าไปเพื่อ
On it.
R2
โคนแล้วครับ
อ๋อส่งผ้า
โคน ผ้าเอาไว้อีก
อ๋อ โอเคได้ กิฟ
เขาผ้าไปวาง
รอแป๊บ นะ
Come on, bring me some sheets. On it.
มาเร็วอ่ะฮะ ฉันต้องการผ้าอ่ะฮะ เอาอะไรไปเยอะแยะ
เตี๋ยเพลงดัง
โอเคเข้า cutscene ครับ เราก็มาดูเนาะว่าเอ๊ะเขาจะเอาผ้าไปทำอะไรผ้าเนี่ยนะเขาจะไปทำอะไรได้
อ๋อนี่ไงเอามาผูกตรงนี้ไง
แปลกเหมือนกันอ๋อโอเคครับเพราะว่าเขาบอกแล้วเขาต้องการผ้าเยอะ
That should do it. Yeah.
ๆแล้วน่าจะทำมันได้นะฉันก็หวังว่าอย่างนั้นเหมือนกันนะ
Let's hope.
เพราะว่าเขาบอกแล้วไงครับทีแรกว่าทางลงมัน
Not really. I swear piece of shit.
ทางลง มันยาวมันลึก
Well, what do you mean? What? Piece of shit.
คุณหมายถึงอะไรอ่ะฮะ
I don't know.
หมายถึงผ้าสิ ไม่ใช่เชือกนะ
Nothing Oh, shit.
ไม่ขึ้นแล้ว ปึ๊บ ดูต้นทาง
เปลี่ยนทางนี้เตี่ย
ดูทำไมต้นทาง โอเคสวย อ่ะฮะ เสียงเขายก ดูทุลักทุเลเหลือเกิน
Ready to get down there?
พร้อมจะลงไปข้างล่างยัง
No?
อ่ะ
It's pitch black. We need a light. Yeah, fuck it.
มันมืด นะ
I'll go first.
เดี๋ยวฉันไปก่อน
You okay?
น้ำที่มันลงไปในน้ำขี้นะ
โอเคไหม ต้องการแสงอ่ะ
ต้องการแสง
โอ้โหตัวเปียกมา
Can't see shit down here.
เลย ฉันไม่เห็นเลยอ่ะ
มาแล้วแสง
ได้ไฟฉายแล้วจัดไปครับ แต่ยังไงครับ เจ้ากรรมไม่มีทางครับผม เยี่ยมไปเลยโอเคเดี๋ยวเตรียมวิ่งดูก่อนมัวแต่ดูตัวอะไรเห็นเพลินเลยทางนี้มีเหมือนกันนะฮะ
รอแป๊บครับอย่ารีบ
เองไปได้แปลด้วยนะครับ นี่เขาให้กดนะแสดงว่ามันยังกดไม่ได้เพราะมันยังไม่มีแสงแน่ๆอ่าฮะ อ่า ฮะ
ต้องไฟฉายใช้ได้แล้วนะ
นี่ลงมาทางนี้นี่เองเห็นแล้ว
How the hell did you end up there? I just slid down a bit to the left.
แล้วทำไมเดินไปคนละ
What?
ทางกันล่ะนะ
It was all dark.
ลงมาก็ รูเดียวกันนะ
That's why we needed some light, Leo. Smart ass, huh? I'm concerned if you think lighting up a dark area is smart.
ไม่มีอะไร
Oh, god damn it. This water smells like shit. Oh!
โอ้น้ำแม่งโคตรเหม็นเลยว่ะ
Well, it is shit.
ฮะ
Are you being funny now? No, I'm just stating the facts.
นี่แกสนุกมาก เลยในตอนนี้
Wait here. Shit.
<laughs> ประมาณ
ผิดทางเตี่ย มันต้องไปขึ้นอีกทางก่อน
Fuck you, man.
เลงอาจจะต้องมาฉายแสงให้เจ็บไปนั้น
ถ่ายอยู่เนี่ย
ไปตรงนั้นเพราะว่าเมื่อกี้มันมืดไง ฮะเดี๋ยวอาจจะลดระดับน้ำก่อนเปล่า ฮะหมุนก่อนครับ มีเมื่อยมือกันนิดนึง ต้องใครจะเล่นเกมนี้ก็บริหารนิ้วมาดีๆนะ ครับ
Hey, the water's being drained. See if you can find an opening.
น้ำโดนสูบไปแล้วเนี่ยฮะ ก็แปลไม่ทันนะครับ
ไปเลยเตี่ย
โอเค อ่าฮะ
นั่นรู
อือฮึ โอเคมา เนี่ยเกมที่3แล้วนะครับลูกชายก็ยังไออยู่เลยนะครับ โอเค
ไปต่อ
เพื่อโอเคมันไม่ได้เพื่อน ยังไงดีวินเซนต์ อ่าฮะมาฉาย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 
I need some light over here.
ให้วินเซนต์ฉันต้องการแสงอ่ะมันจะ ดีมากเลยอ่า
Another valve over here, Leo.
วินเซนต์อย่าวินสัว สัวไปไม่ได้นะครับ จัดมาวินเซนต์ น้ำรถ
Looks like that one stopped the water flow.
น้ำรถต่อผุด
ออกมาเตี่ย
อือฮึ โอเคคราวนี้ไม่ลื่นแล้ว ต่อเนื่องอ่าฮะ โอเคเอาไฟฉายมาครับอือฮึ
Vincent, hand me the flashlight.
อ่าฮะ สองบ้าง หากบหาเขียด
มันก็ไปทางเตี่ยใช่ไหม
อ่าฮะ อ่าฮะ
ใช่ปะวะ
อ่าฮะเดี๋ยวจะทำไฟแวบๆแวบๆไว้ให้ครับ
เอ๊ะมันมีทางตรงนี้ด้วย ไม่ใช่
อ่าฮะ เอามันล็อกอ่าฮะ แล้วต้อง
ไม่ไป
นี่ไงรู นี่มันกลับทางเก่านะเตี่ย
แล้วเฮงอ่ะต้อง
แล้วอะไรเฮงไหนอ่ะ ทำไมอะไรเฮงไม่มา
มันลงไปได้ที่ไหนอะเตี่ย
อ๋อฮะ งั้นเดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับเมื่อกี้สุดทางของเตี่ยเมื่อกี้มีอะไรเตี่ยยังไม่ได้เดินเลย เพราะว่าเตี่ยก็มัวแต่ดูอะไรเฮงครับ
อ๋อเตี่ยต้องมาไขประตูตรงนี้นี่
อ่าฮะ just moment อ่า
ไม่ใช่เราประตูเดินมา ไปแล้วแบบไปเลย สี่เหลี่ยม
นี่ไงเห็นไหมเพราะว่าเมื่อกี้มันมาถึงได้บอกไงว่า
มายืนรอต่อหน้าประตูแล้ว
อาเวรกรรมชิปแล้วอ่าฮะเขาพูดอย่างนั้นนะ
แก๊ส
แย่เดี๋ยวแผนกครัวแย่แล้วครับไม่มีแก๊สใช้ โอเคเดี๋ยวมาแจ๊ะประตูให้ลูกชาย
Shit.
อ้าวล็อกโอ้โหเจ้ากรรมแหมรักษาความปลอดภัยดีเหลือเกินดีแม้กระทั่งข้างล่างอ้าว เมื่อกี้ไม่ทันอ่านเลย
52
น่าจะเกี่ยวกับมัน
52
คำว่าก้อนหิน
52ถ้าใครอยากไปปล้นบ้านเขาก็เอาหินมากระเทาะนะครับ
แต่สุดท้ายแล้วก็จะ
มันก็ไม่แตกอยู่ดี
ไม่ใช่ ทำไม่ดีไปก็ไม่ดีนะครับผิดศีลธรรม
ไม่ดีนะครับโดนตำรวจจับ
ใช่
Get over here.
แล้วก็ไม่พ้นเงื้อมือตำรวจอยู่ดีนะครับอย่างอันนี้เขาก็เป็นการแค่
สุดท้ายก็ต้องโดนตบ
sample ให้เราดูเท่านั้นพร้อมกันนะลูกชายอ่า
1 2 3
ฮะโอเค
Let's just hope there are no rats down here.
อ่าฮะ
Probably is. Yeah, like I said, let's hope there aren't.
โอ้ประมาณพูด เกี่ยวกับหนูนะ
You're not scared of rats, are you?
ไปเลยนำ
Me? I'm not scared. It's just that,
เตี่ยอย่าไปฉายซูมดิเตี่ย
whatever. They're disgusting.
เตี่ยไปฉายซูมมันก็แอมมาดิ
เดี๋ยวกำลัง เชื่อไหมครับเตี่ยไม่ได้ดูทางเลยครับเพราะเตี่ย
เฮงมองไม่เห็นครับเตี่ยต้องมารับเฮงหน่อย
มัวแต่ดูคำแปลครับจะบอกให้เอามาเงียบนี่มาตามแสง นี่ไงแสงเห็นแล้วนี่เมื่อกี้เนี้ย
ไหนอะ อ๋อ
นั่นแหละ อือฮึ
นี่มันทางเก่าเตี่ย
ทางเก่าไม่ไหนครับตอนนี้เลยงงเลยครับเนี่ยแล้วเมื่อกี้มัวแต่ดู
ทางเก่านั่นทางเก่านี่ทางเก่าต้องมา
เมื่อกี้มัวแต่อ่านซับครับ
ทางนี้แล้วไปทางนี้นี่นี่นี่เข้าไปนำไปเลยเตี่ย
โอเค อ๋อกดอันนี้เล็งไม่ใช่เหรอเห็นของอะไรเฮงมันสอนอยู่อะ
ใช่ ไปดิเดินไปดิ
นั่งนู้นนะอ๋อตามมา
นั่นมันตาลปะถูเอ
มา
ไม่ใช่มันก็ต้องทางนี้ เดี๋ยวมันมีรูอยู่เตี่ยถอยหลังมา
อืม
นี่เตี่ยสังเกตทางนี้ไหมเนี่ยนั่นแหละรูนี้
อ้าวแล้วขวางไหมอ่ะไปไม่ได้
เข้าไป
อ่าฮะ
ตันทุกรู
อ่าฮะ
เล่นตลกอะไรกับกูเนี่ย
เดี๋ยวแป๊บนะตรงนี้มีอีกไหม ตรงนี้มีสองช่องนะ ตรงนี้มีสองช่องนะ อ่าฮะ
เจอทางแล้วเตี่ย
ไหนตรงไหนเมื่อกี้เราจะกระเทาะหินตรงนี้ป่ะ
ไม่ใช่ เตี่ยครับทางนี้
แล้วตรงไปงุ้นไปไหน
มานี่มา
ตรงไปงุ้นไปไหน
นั่นแหละ
ไหนได้เฮงยุงไหน
เดินมาเลย ไปเลี้ยว
สรุปมัวแต่ดูซับ งงหมดละ
มานี่
เลยไม่ได้ดูทางเลย
นั่นแหละเดินไป
นะฮะ ชิปแล้ว
มาอัปเดตอะไรในเฮงยืนอยู่ตรงนี้แล้วนะ
ข้างบน
เตี่ย
ข้างบนมีอะไรข้างบน
เอาเดี๋ยว
โอเค อ่ะฮะ ทางนี้ โอเคนะครับยังไงเดี๋ยวเราจะต้องตัดจบแค่ตรงนี้ก่อนนะยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับเดี๋ยวผมทิ้งคำศัพท์ไว้ให้นะคำใดพูดผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ